พนักงานร้านนวดในตัวเมืองเชียงใหม่ยังคงบริการนวดแผนไทยหรือว่านวดเพื่อสุขภาพให้กับลูกค้าตามปกตินะคะหลังการเสียชีวิตของผิงชญาดานักร้องหมอลำชาวจังหวัดอุดรธานีที่ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าอาการไขสันหลังอักเสบที่เธอเข้ารับการรักษาก่อนเสียชีวิตเกิดจากการนวดแผนไทยหรือไม่ ที่ปรึกษาชมรมผู้ประกอบการนวดไทยล้านนาระบุว่าทางชมรมได้กำชับให้พนักงานนวดทุกแห่งเข้มงวดการให้ผู้มารับบริการกรอกข้อมูลรายละเอียดลงในแบบฟอร์มให้ชัดเจนหากมีอาการต้องห้ามในการนวดยกตัวอย่างอย่างเช่นโรคประจำตัวไข้หวัดเคยผ่าตัดตั้งครรภ์มีประจำเดือนกระดูกทับเส้นประสาทก็จำเป็นต้องงดให้บริการนวดค่ะ
ถ้าลูกค้าจะเลือกใช้บริการก็อยากจะให้เลือกใช้ร้านนวดที่ ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็จะสังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นชื่อร้านและข้างล่างก็จะมีคำว่านวดเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็ แต่ละร้านก็คือต้องมีหมอพนักงานนวดนะคะที่ขึ้นทะเบียนที่ถูกต้องจากสาธารณสุขนะคะแล้วก็ขั้นตอนการก็พยายามเลือกใช้ร้านที่ให้การดูแลใส่ใจในก่อนการรับบริการมีการสอบถาม โรคประจำตัวหรือว่าการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามีความใส่ใจตรงนี้ก็อยากให้เลือกใช้บริการร้านนั้นค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกระดูกและข้อโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ระบุนะคะว่าในการนวดหากนวดตามกล้ามเนื้อจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและทำให้รู้สึกผ่อนคลายแต่หากนวดตามข้อกระดูกนอกจากจะไม่ช่วยให้หายจากอาการปวดแล้วยังทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้และหากมีอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ทำการดัดกระดูกก็จะทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ค่ะ
เคสรายเนี่ยว่าไปนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วทำให้มันแย่ลงขนาดหรือเปล่าเนี่ยคือจริงๆเนี่ยคนไข้อาจจะเป็นโรคอื่นที่มันไม่ใช่หมอนรองกระดูกอย่างเดียวนะครับอาจจะมีโรคการอักเสบของไขสันหลังหรือว่าเป็นโรค ระบบทางระบบอื่นๆที่มีเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้เนี่ยมีอาการ ปวดแล้วก็ไปนวดแล้วก็ทำให้เกิดมี 3-4 อาทิตย์ค่อยไม่ชาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกออกมาได้อันที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอันที่สองก็คือว่าคนไข้อาจจะมีโรคอื่นที่มันทำให้แย่ลงก็ทำให้เป็นไปได้เหมือนกัน
ถ้าปวดคอปวดหลังแบบไหน ที่มันอันตราย ไม่ควรไปนวดอย่างเช่นปวดคอแล้วมีอาการชาอยู่แล้วปวดมากๆลงมือขยับมือไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ไม่ควรนวด ควรจะไปพบแพทย์ก่อน ปวดจนนอนไม่หลับปวดมากเลยอย่างที่สองคือมีไข้ด้วย เราอาจจะสงสัยว่าคนคนนี้มีอาการปวดคอร่วมกับการติดเชื้อที่กระดูกสันหลัง หรือว่ามีประวัติมะเร็งกระจายไปแล้วเราไปหักมันอีกเดี๋ยวมันพัง
จังหวัดเชียงใหม่มีสถานบริการนวดเพื่อสุขภาพที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย 800 แห่งค่ะ สปา 50 แห่ง และเป็นจังหวัดที่มีหมอนวดที่ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการมากที่สุดในภูมิภาค ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุนะคะว่าผู้เสียชีวิตมีอาการป่วยปวดเมื่อยหลายวันตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาและไปตรวจที่โรงพยาบาล 28 ตุลาคม เข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้ง
นโยบายการสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการ
มีการเอ็กซเรย์และทำ MRI โดยเป็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการนวดแผนไทย
ปัญหาที่สำคัญคือ 2-3 วันนี้นี่ มีอาจารย์ของ
นายสมศักดิ์ระบุอีกนะคะว่าจากรายงานก็พบว่า 6-11 พฤศจิกายนผู้เสียชีวิตได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุดรธานี แล้วก็รักษาตัวแผนกกระดูกและข้อโดยแพทย์ตรวจพบนะคะว่าแขนขาอ่อนแรงและตรวจ MRI เพิ่มก็พบว่าไม่มีกระดูกคอหักหรือว่าเคลื่อนตรวจโดยเจาะน้ำไขสันหลังสรุปวินิจฉัยเป็นโรคไขสันหลังอักเสบซึ่งก็ได้ให้ยารักษา หลังจากนั้นนะคะอาการเริ่มดีขึ้นกลับไปพักที่บ้านแต่หลังจากนั้น1สัปดาห์ก็มีอาการเกร็งกระตุกตามร่างกาย จนวันที่ 22 พฤศจิกายนมีอาการเกร็งและอ่อนแรงมากขึ้นจึงเข้า ICU โรงพยาบาลอุดรธานีและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมค่ะ
ก็ต้องมั่นใจก็ MRI นะครับ เพราะว่าโดยปกติเดิมทีเดียว ก็ยังไม่มีใครพูดเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ภาพที่เห็นต่างๆเหล่านั้นน่ะแต่ว่าเมื่อมี MRI ก็ต้องยอมรับว่า เราก็ใช้เทคโนโลยี ทันสมัยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทางการแพทย์ชั้นสูงที่ใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยเป็น
นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.ระบุนะคะว่าร้านนวดที่ถูกกล่าวอ้างได้ขออนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพถูกต้องนะคะและผู้ให้บริการนวดที่พบในร้านทั้ง 7 คนมีการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเบื้องต้นพบว่าดำเนินการตามมาตรฐานตามกฎหมายถูกต้องแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนเจ้าหน้าที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนะคะว่าการให้บริการนวดถูกต้องตามแผนการนวดหรือไม่ค่ะ